FC นี่ก็มาอยู่กับตู้แอร์ DC 70 ทีมงานเสี่ยดำดั้มซิ่ง ว่าจะซิ่งแค่ไหนมาดูนะครับผม นาปีเริ่มแล้วนะครับ มีทั้งน้ำทั้ง ไม่น้ำนะครับ จะดูการ วาดลีลาของแต่ละท่านไปครับ ว่าจะเอาแบบไหนดีว่าจะ ดูลีลาการเกี่ยวการ เก็บขอบเก็บมุม การสวิงการสกี การเทลงรถของแต่ละท่านนะไม่เหมือนกันนะครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ อันนี้ใจเย็นครับเพราะมีแอร์เย็นตึบครับไม่เหมือน แบบเปลือยโล่งครับอันนั้น ทั้งร้อนทั้งฝุ่นครับ อันนี้ก็น่าจะลีลาน่าจะเย็นจ้อยๆครับ ตู้แอร์บัด ข้าวนี่สูง ประมาณคอนะครับ สูงมากครับ มาดูผลงานเขาเสียตามนะครับผม นี่ก็สุดนะครับไม่มีลูกน้องแต่ยังไงนะครับขึ้นเองขับเองเกี่ยวเองคนเอง เติมน้ำมันเอง แน่นอนจะนับเลยครับ นี่ ติดตามชมว่าจะรับลูกน้องหรือไม่รับครับเดี๋ยวติดตามชมกันยาวๆครับ แต่ตอนนี้มาคนเดียวนะครับ ลูกน้องไม่มีนะครับ รับสมัครลูกน้องหรือเปล่าก็ไม่ได้ถามเลยครับผม เห็นไปตรงไหนมีแต่ไปคนเดียวครับลากคนเดียวขึ้นคนเดียวเกี่ยวคนเดียว โอ้อะไรจะสุดยอดขนาดนั้นลูกพี่นี่ ไปดูนี่ ทีเด็ดของเจ้านี่เลย DC 70 ที่พลัด ดูครับ ใจเย็นตึบนะครับคันนี้ สุดจัดประหลัดบอก โอ้แน่นอนครับ เดินปักธงครับซื้อนะครับ ซื้อซางข้าวครับ 1,000 บาทนะ ปักอนุสรณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนเอาวัวมาผูก ได้ทั้งข้าวได้ทั้งไอ้ นี่อีกเจียงแบบซางนะวัว 1,100ครับเนี่ย กำลังเอาสัญลักษณ์ไปปักครับเดี๋ยวมีคนเอาวัวมาผูก หรือว่าเก็บฟางอะไรไปก่อนนะครับนี่แน่นอนจะนำจากเลย บ้านตังเสราบ้านตังเจียงลุติดมาเปื้อนบาท 1,000 บาท มีที่นี่ที่เดียวนะฮะ โนเสียตามดั้มซิ่งครับผม ปีนี้เก็บเต็ม ได้ตลอดไม่ว่านาปรังครับ นาปรังก็เก็บได้ตลอดนะครับตอนนี้ลงมาถึงนาปีก็ เก็บได้ตลอดเหมือนกัน กับ พลขับหนึ่งเดียว คนเดียวเท่านั้น เดือเดือ เต็มเต็มเลย อันนี้คนปักสัญลักษณ์ จะเอาวัวมาลงหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ แต่ เหมาเจ้าของแล้ว 1,000 บาท หมดนี่เลย สั่งข้าว วันนี้ก็อยู่กับ DC 70 ที่ตู้แอร์เหมือนเดิมครับ ฝากผลงานนะครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ ยังไม่ดัง นี่ก็ มาดู คันนี้เข้าปีที่ 2 นะครับ สำหรับ คูโบต้าคันนี้ ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ มีแต่ไอตัวนั่นแหละ ชนหินนะครับ แตกๆ นะครับ ครับ ตัวใบงำๆ นะ งำๆๆ นั่นนะ นอกนั้นก็ยังใช้งานปกตินะครับ ซึ่งเป็นรถมือเดียว ที่ขับแบบ นุ่มเบาสบาย ในสไตล์ของตูมตามเองเลยจ้ะ ไปแล้วครับ ตู้แอร์จะเสียเปรียบเวลากิ่งไม้เยอะๆ อย่างนี้นะครับ จะเข้า เร็วแรงไม่ได้นะครับ ต้องดูข้างบนด้วยนะครับ ไม่งั้นกระจกแตกหมดจ้ะ แต่ถูกปักติดเฮ้ย ไปปักอย่างแล้วครับ เขตดินแดนครับ จะเอาวัวมาปล่อยครับ ต้องทำสัญลักษณ์ ไม่งั้นชลุเนี่ยปะแกะเนี่ยรุ่นเรียมัด เจ้า DC คันนี้มันดีครับ เวลาข้าวไม่ค่อยมีอะไรก็จะไม่ได้รับเต็มราคานะครับ ประมาณ 200 กว่าบาท นะครับ ไม่ใช่เหมาว่ากี่ไร่กี่ไร่คิด นี่ครับ ทีเด็ดของเขาก็คือ ไม่เอาเต็มนะครับ เวลาข้าวไม่เกิดอะไรนี่ก็เอาแต่ค่าน้ำมัน 200 เพิ่นบอกว่าช่วยๆ กันไปเนาะ มาดูครับ ดูครับ ตอนนี้ก็เริ่มชินเริ่มชำนาญนะครับ เข้าปีที่ 2 แล้วก็ รู้สเต็ปแล้ว จากแรกๆ มาตะกุกตะกักระมบตบมับนะครับ โอ้ คึบคับคึบคับคึบคับ ตอนนี้ก็เสียงก็เริ่มแบบชำนาญนะครับ เวลาหมุนเข้าโค้งเข้าโค้งนี่ พืดปัดพืดปัด อ่ะ เดี๋ยวสอบถามให้ครับว่าจะรับลูกน้องหรือเปล่า คลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตาม ชมตอนต่อไปกับ เสี่ยตามดั้มซิ่งนะครับ โอ้ มี หลายอาชีพเนอะเนี่ย ทางรับงานเครื่องเสียง หลายงานอยู่ คลิปนี้ก็ บ๊ายบาย